ได้อยู่ใน12นักษัตร มันต้องเอานักษัตรมาเชื่อมกันต้องเป็นไก่หงส์พญาครุฑ ค้างคาวมันเป็นหนูอะ มันคนละอย่างไก่หงส์พญาครุฑคืออันเดียวกัน นะในทางฮวงจุ้ยนะ ค้างคาวปีกใช่ไม่ได้คนละเคล็ดค้างคาวนะนำโชคลาภอันนี้คือเคล็ดมังกรมีปีกต้องใช้แบบนี้ นะต้องเป็นไก่มังกรหงส์มังกรครุฑมังกร ครุฑไก่หงส์อันเดียวกันค้างคาวไม่ได้อยู่ใน12ราศีแต่เป็นสัตว์โชคลาภ นะในทางจีน นะฮะ มีปีกค้างคาว มองเลยนะเกี่ยวกับอำนาจบารมีชนะคดีทวงเงินใครเป็นหนี้เป็นสินมันได้หมดอยู่ที่เราอธิษฐานเลย นะครับ ผมทำอย่างนี้ทุกปี ผมจะมีพญาครุฑติดตัว นะครับส่วนพญานาคเนี่ยเต็มเลยนะครับนี่ นะครับ มีติดตัวตลอด นะครับ พญาครุฑก็อยู่ในสตังค์ไงสตังค์นะ ควักแบงค์พันมาเลยนี่เอามาวางคู่กันแต่ต้องมองเห็นนะ มองเห็นถ้าไม่หลับอะมันจะแรงกว่านะถ้าไม่หลับถ้าเรารอเขาดาวแล้วก็หยิบตังค์ขึ้นมาปลด เล็งไปที่พญาครุฑแล้วเอาพญานาคมาแล้วก็อธิษฐานเลย ถ้าอธิษฐานด้วยแต่ถ้าเราหลับไม่อธิษฐานมันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ เพราะเรารู้แล้ว ว่าเราเตรียมพญาครุฑไว้เราเตรียมหงส์ไว้เราเตรียมไก่ไว้เราเตรียมมังกรไว้เราเตรียมพญานาคไว้แล้วเรามาหนุนทับหนุนหัวอย่างเงี้ยนึกออกไหมหรือเรามีเหมือนช่างหรือเราก็ไปนั่งอธิษฐานขอยิ่งตอนเปลี่ยนปีจะดีนี่คลิปนี้แพงนะฮะไม่เคยบอกใครเลยนะครับบอกแต่ญาติน้องกับครูธาดา นะไก่มังกรอ่ะมังกรมีปีกอ่ะนะหงส์มังกรอ่ะอันเดียวกัน นะครับ จำดีๆเลยนะเว็บนี้พลิกชะตาได้ นะครับมันจะดีขึ้น นะครับดีขึ้นดีขึ้นขยับขยับอ่ะนะฮะ ตัวผมพกติดตัวตลอดนะครับยันเหมือนช่าง ยันเหมือนช่างยันคงล้ออัศนียันมีเต็มสมบูรณ์เสมอให้ทำต่อหน้ายันเหมือนช่าง นะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆหาดินสอมาสี่ด้าม ไผ่กวนอิมสี่กิ่งหาได้ไหม ถ้าหาไผ่กวนอิมไม่ได้ก็ดินสอสี่ด้าม เอาใส่แกแล้วก็นั่ง ทำได้